สวัสดีครับดูท่านั่งอาจารย์นะ <laughs> เนื่องจากอาจารย์แบบดูนอบน้อมมากเหลือเกินใช่ไหม ต่อไปลูกค้าตอบคำถามลูกค้าคนที่ ลูกค้าคนที่อุ๊ยถูก ลูกค้าคนที่หนึ่งสองเก้าถ้ามีควันขาวๆผ่านหน้านี่คือธูปนะคะควันธูปนะเพราะว่าธูปอยู่ข้างหน้าอาจารย์ แล้วอาจารย์ก็นั่งอยู่ตรงบันไดแล้วอาจารย์ก็นั่งแบบว่า ดูแบบว่าสวยงาม <laughs> จริงๆมันต้องนั่งอย่างนี้ใช่ไหมแต่อาจารย์ไม่นั่งอย่างนี้อาจารย์นั่งอย่างนี้นะครับ <laughs> ตอบคำถามลูกค้าคนที่หนึ่งสองเก้านะคะคนลูกค้าคนที่หนึ่งสองเก้าถามอาจารย์มาว่า อาจารย์ครับผมเนื่องจากผมติดตามอาจารย์มาค่อนข้างจะใช้เวลานานพอสมควรและผมก็มั่นใจว่าอาจารย์จะตอบคำถามปัญหาของผมได้ผมถามอาจารย์เลยนะครับว่า ชีวิตผม ไม่เคยประสบความสำเร็จด้านความรักเลยและผมจะมีเนื้อคู่เข้ามา ตอนไหน อาจารย์โปรดชี้แนะด้วยนะคะ อาจารย์บอกเลยนะคะว่าดวงชะตาของคุณนะคะไม่มีเนื้อคู่นะคะคุณลูกค้าแต่อย่าอย่าอย่าน้อยใจอย่าเสียใจไปมันคู่จรมีค่ะแต่คู่ที่จะอยู่ด้วยกันไปจนวันเผาศพมันไม่มีนะคะเพราะดวงคุณลูกค้าเป็นดวงพระนะคะดวงพระในที่นี้คุณลูกค้าจะต้องบวชในบั้นปลายของชีวิตนะคะถ้าคุณลูกค้าถึงจุดจุดหนึ่งของชีวิตมันจะถูกบีบไงคะมันก็จะถูกบีบให้คุณลูกค้าจะต้องออกบวชนะคะฉะนั้นตอนนี้คุณลูกค้ามีความสุขในการใช้ชีวิตแบบไหนการทำอะไรคุณลูกค้าก็ เออใช้ชีวิตแบบนั้นตามความสุขของตัวเองเลยแต่ถ้าเป็นเรื่องความรักอาจารย์ไม่อยากให้คุณลูกค้าจะต้องแบบไปเสียเวลากับความรักมากมายนะคะรักได้แต่อย่าทุ่มเทอะไรให้มันมากเพราะตอนนี้คุณลูกค้าก็มีครอบครัวก็คือมีคุณพ่อคุณแม่นะคะมีคุณน้องนะคะฉะนั้นอาจารย์ก็อยากให้ทุ่มเทกับครอบครัวนะคะการที่ลูกค้าหาอะไรมาได้ลูกค้าจะเป็นคนที่รักและหลงเนื้อคู่จังเลยคู่ครองอะไรกันนะคะ อุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
แมงจ้ะ พวกแมง
อุ้ยตกใจ <laughs> คือคุณลูกค้าจะมีแบบว่าคู่ครองไอ้เนื้อคู่มันไม่ใช่เนื้อคู่แต่มีคู่ครองนะคะก็คือมีแล้วก็เลิกกันไปมีแล้วก็เลิกกันไปอย่างเงี้ยแต่มีทุกครั้งคุณลูกค้าก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับรักเขาหลงเขาแบบปลาบปลื้มเขาอย่างเงี้ยได้ยินเสียงอาจารย์ชัดไหมต้องเถิบเข้าใช่ไหมเพราะว่ามันมีเสียงรถดังอะค่ะ ก็คือคุณลูกค้าก็จะแบบว่าหลงหัวปักหัวปามเงินหามาได้เท่าไหร่ก็ให้เขาหมดเอออะไรซื้อมาเป็นทรัพย์สินก็ซื้อเขาหมดพ่อแม่เขาอยากได้อะไรพี่น้องเขาอยากได้อะไรคนรอบกายเขาอยากได้อะไรคุณลูกค้าก็จะปรนเปรอให้เพื่อที่เขาจะรักเรานะคะสุดท้ายแล้วจนแล้วจนรอดนะคะก็ต้องเลิกรากันไปนะคะสามปีสี่ปีห้าปีอย่างนานนะคะ ฉะนั้นอาจารย์เลยบอกว่า เก็บทรัพย์สินของตัวเองให้คุณพ่อคุณแม่ของตัวเองนะคะเพื่อจะได้คือคำอวยพรเหล่านั้นจะทำให้ชีวิตของคุณลูกค้าดีขึ้นนะคะเพราะยังไงสุดท้ายแล้วต่อให้คุณลูกค้าทุ่มเทไปแค่ไหนนะคะคุณลูกค้าซื้อให้เขาเท่าไหร่คุณลูกค้าให้เขามากเท่าไหร่เขาก็ต้องไปจากคุณลูกค้าอยู่ดีในเมื่อคุณลูกค้ารู้แบบนี้แล้วยังจะทำใจได้หรือไม่ว่าจะไม่ให้ใครแบบนั้นให้ได้ค่ะคนเวลาอยู่ด้วยกันก็ให้ได้ระดับระดับหนึ่งแต่ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้ออะไรเป็นชิ้นใหญ่หรือชิ้นโตให้เขาเพราะว่าสิ่งที่คุณลูกค้าได้มาก็คือความเจ็บช้ำน้ำใจแล้วไม่ได้อะไรมาเลยอายุขนาดนี้แล้วนะคะเราถ้าเราให้พ่อกับแม่โอ้โหป่านนี้พ่อแม่สุขสบายนะคะ ตอนนี้พ่อแม่ก็จะตกระกำลำบากไม่มีความสุขสบายใดๆเลยเพราะเรามัวแต่ไปให้คนอื่นนะคะเราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่สมหวังแล้วถามว่าคนที่จะไปเขาเรียกว่าส่งข้าวส่งน้ำเราดูแลเราในอนาคตอะได้อะไรจากคุณลูกค้าบ้างนะคะฉะนั้นคิดถึงอนาคตที่ไม่มีใครแต่ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่หรือครอบครัวเราคอยดูแลเรานะคะฉะนั้นตอนนี้อาจารย์ดูแล้วคุณลูกค้ากำลังมีความรักก็จริงแต่อาจารย์บอกเลยว่าดวงชะตาเป็นแบบนี้ที่ผ่านมาเป็นยังไงอนาคตก็เป็นอย่างนั้นอยากให้คุณลูกค้านะคะหันกลับมาหันกลับมาดูว่าครอบครัวตัวเองขาดเหลืออะไรลองให้ดูสิคะถ้าให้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 แล้วสุดท้ายสิ่งสิ่งนั้นก็ยังจะคงอยู่สิบปียี่สิบปีแม้กระทั่งเอ่อคนในครอบครัวแม่เป็นไปสิ่งเหล่านั้นก็ยังจะอยู่ที่บ้านค่ะแต่ถ้าที่ผ่านมาคุณลูกค้าเคยให้มาทั้งหมดทั้งปวงเป็นเงินมหาศาลคุณลูกค้าเห็นอะไรบ้างไหมไม่เห็นแล้วใช่ไหมเพราะเขาถือกลับไปด้วยฉะนั้นนั่นแหละค่ะคือวิบากกรรม ทำอย่างที่อาจารย์บอกนะคะคลิปนี้ไปแค่นี้นะคะผมหมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย